หนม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  หนมหนมเจียว เจียวเดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะ อะไรกันเนี่ย เจียว เก๊มันจะรักนมข้นหวานเก๊ไปแล้วนะ ไอ้ จิ๋วมาหาโบ๊ทมาจิ๋วมาจิ๋วมาจิ๋วมาเลยมามามาจิ๋วมา โอ้จิ๋วมาโอ้จิ๋ว อ่าหาโบ๊ทดีแฟหาโบ๊ทดีแฟ หาโบ๊ทดีแฟนะเออไอ้พวกนี้มันแกล้งจิ๋วเนาะอู้จ้ะไอ้พวกนี้มันแกล้งจิ๋ว ไอ้พวกนี้มันแกล้งจิ๋วเนาะ อืม เฮ้ยมันเอาอะไรไปวะเกส หมาพวกนั้นอ่ะไอ้จิ๋วจะตกเกสมันขโมยขนมปังหม้อไปแล้วอ่ะ เกสมันขโมยขนมปังหม้อไปแล้ว พ่อมันเอาไปกินแล้วเกส มันเอาขนมปังไปกินกันแล้วอ่ะ เออเกส โอ้ยมันยังมงไปอ่ะตอนพ่ออุ้มไปจิ๋วมา
มันบอกฉวยโอกาส
จิ๋วโอ้ ไอ้พวกนี้มันกินคนเดียวไม่แบ่งจิ๋วเลยจิ๋วกินไหมฮะ จิ๋วกินไหม จิ๋วกินไหมคะ
ได้ยินเสียงหมาร้องอ่ะ
จิ๋วเนี่ยมันกระโดดมันจะกระโดดพ่อคว้ามันไว้
ก็ดึงมันใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ให้มันโดดไปมันเจ็บ ไอ้ไอ้นี่จะขโมยนมข้นหวานเย็ด
ไอ้อ้วนใช่ปะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ควายนี่ไอ้ควายตัวนี้ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย จิ๋วครับ จิ๋วครับมารักกันดีกว่าไหม รักกันรักกัน โอ้โห รักกันเลยเออหล่อจังเลยว่ะขนสวยใช่ไหมเออเออ รักรัก รักเอ้ย อ่า รักรักรัก จิ๋วครับ เออมันกัดกันแล้วเก๊มันกัดกันแล้ว จิ๋วครับจิ๋ว จิ๋วครับ จิ๋วครับ ทำอะไรไม่เอาไม่เอาจิ๋วจะตก โอ้ทำไมต้องเล่นเอาเล่นเล่นเล่นเอาลงไปเล่น นี่แน่ลงไปเล่นอุ้ยอุ้ยเป็นไงเรา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว จิ๋วกลัวเลยเห็นไหมอ่ะจิ๋วมา
มันทำอะไรอ่ะ
ไอ้อ้วนมันกัดไอ้จิ๋วพ่อ
ไปเลย
จิ๋วทำอะไรจิ๋วออกมา ทำอะไรวะไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวกูรื้อออกให้หมดเลย มันมีอะไรวะตรงเนี้ย ไอ้จิ๋วทำอะไรเข้าไปทำไมออกมา ไม่บ่าดิ
ฮะ
พ่อถ่ายคลิปอยู่
พ่อรื้อทำไมอ่ะ
พ่อเห็นจิ๋วเข้าไปพ่อสงสัยเลย ไอ้นี่อะไรวะ เฮ้ยขนมอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ เนี่ยขนมอะไรอ่ะ
น้ำไข่
ผมไม่เอา นี่ก็ไม่เอา เฮ้ย เนื้อมาขวาดมันก็ดีนะสกปรกจังเลย
ใครเข้าไปอีกจะโดนตีห้าร้อยที
เหรอ
อืม โอ้โห
ไปดูเกสไอ้นี่มาที่ที่เทน้ำเกสเนี่ย
ไปน้ำหมดแล้วยกใส่ไหนได้ด้วย
ไปดีไหม จริงอ่ะน้ำหมดแล้วเหรอ
อืม
ใช้ใช้งานตรงนี้ดีไหม
นี่เพิ่งบอกมัน
นะเฮ้ยอะไรกันวะฮะ
จิ๋วจิ๋วโดน
ไอ้อ้วน
กัด
เดี๋ยวดื้อจังวะ
น่าจะเจ็บขาก็เพ
โอ้ย อะไรอะมันกัดไอ้จิ๋วทำไมอ่ะ
ขาก็เพ
เดี๋ยวกูเตะแม่งเลยอ้วนเนี่ยโอ้จิ๋วมาอยู่บนเลยไอ้พวกนี้มันแกล้งหนูลูก
จิ๋วขาเพกเลย
เดี๋ยวเหอะ
ร้องเลยน่ะ
โอ้จิ๋วมามามาโอ้ไอ้อ้วน
อ้วนมา
เตะแม่งเลย
อ้วนมาลูกมา
อืม โอ้เจ็บเลย โอ้ โอ้ยลูกโอ้ย เจ็บเลยโอ้ยหงอยเลย โอ้เจ็บเลยหงอยเลยอ่ะโอ้หนักหนาเลย โอ้ กระเพกเลยเหรอ ร้องแง่งแง่งเลย
โอ้เจ็บข้างไหน
โอ้ ข้างนี้แน่เลย
โอ
โอ้เจ็บ้เจ็บเจ็บเจ็บ อืม
แหมพออีโดอีควายอะกัดอีอ้วนขากระเพก
เราเป็นโอ้ยังไงดีอ่ะ
ฟังแล้วย่าเขาก็ด่าอีโดแล้วพอเนี่ยอีอ้วนเขากัดเอ้ยเขากัดอี
เขาเข้าข้างไอ้อ้วนไง แม่เกมว่าแม่ข้างไอ้อ้วนอ่ะ
ไม่
หืม
อีควายหายไปไหนอะ
โอ้เจียว โอ้ดูดิขาเพกอะ
อีควายอะพ่อ
เดินไหวไหมเจียว
เป็นขาหน้า
โอ้ อะ
ขาหน้าข้างซ้าย
โอ้เจ็บเลยโอ้เจ็บเลย มามามาอยู่กับบอสดีฝ่ามามา
ควายควายหาย
เอารักรัก เอ้ยรักรักโอ้เจ็บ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 
ไอ้ควาย
อืมให้โอ้เหรอ <laughs> ให้เอ๋อเลยเหรอ โอ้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 จิ๋วโอ้จิ๋วหน่อย โอ้จิ๋วหน่อยโอ้จิ๋วหน่อยเมื่อไหร่จะไปฉีดยาวัคซีนนะจิ๋ว ฉีดยังวะ
ไม่มีตังค์
โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย
สามตัวสามพัน
ฉีดจิ๋วตัวเดียวพอแล้ว
ตัวอื่นอ่ะ
ปล่อยแม่งเลย
ไม่อ่ะ
หืม จิ๋วโอ้โหรักรักเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกันดีกว่าแล้ว
วันไหนอ่ะ
พอหาตังค์ให้พันหนึ่ง สงสารจังเลยเป็นแผลที่หน้าด้วย
เฮ้ย ไม่พ่อฉีดวัคซีนตัวละไม่กี่ร้อยเอง
ไม่รู
สองสามร้อยมั้ง
้อ่ะ อืม จิ๋วครับนอนนะโอ้แล้วเหรอ ไม่ต้องทำอะไรมั้งแล้วกูเนี่ยตายแล้ว โอ้โหจิ๋ว ดูมันนอนนี่ไงพ่อดูมันชอบแน่เลยพ่อว่านะ มันรักพ่อเนี่ย
ใช่
แล้วแต่พ่อมาไม่หาเกสเลยกะ
อืม
เดี๋ยวครับ รักกันรักกันรักกันเออรักกัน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  รักกันรักกันรักกัน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ตีมือกัน มา ไหวไหมเดินไหวไหมมา อืมทำอ้อยอ่ะ โอ้ย
หนูนั่ง
โอ้ยเอ้ย รักกันเลยโอ้ยจิ๋วด้วยนะเอาจิ๋วไปอยู่ด้วยนะไง เอาจิ๋วไปอยู่ด้วยนะ จิ๋วมา เดินไหวไหมโอ้โห แกมันดูมันนอนลงเลย ไหนวะอยู่ไหนแล้วมานี่มาจิ๋วมาเอามาเร็ว จิ๋วมาเร็ว ทำอะไรมาจิ๋วมามามา โอ้รักรัก มานี่มา โอ้ยเดี๋ยวเจ็บเลยโอ้ไม่ต้องทำแล้วกันแล้วไม่ต้องทำแล้วกันแล้วโอ้ไม่ต้องทำแล้วกันแล้วมานอนกอดกันดีกว่าเฮ้ เฮ้ เฮ้ เอ้ย เอ้ย ให้กอดกันเลย พอแล้วโดนหมาอ้อนแล้ว ทันทันแทน ทันทันแทน